สวัสดีครับ พบกับเอ็มสายบุญนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ใครกดติดตามขอให้เฮงๆรวยๆครับ วันนี้มาพบกับวัตถุมงคลอีกหนึ่งรุ่นของหลวงพ่อพัฒน์บุญยกาโมกับเหรียญชนะจนเฮงตลอด โอ้โห ปี สองห้าหกสี่ นะครับ รุ่นนี้ก็ทีมงานพี่ป้อมสกลเป็นผู้จัดสร้างครับ รุ่นนี้จัดสร้างเมื่อปี สองห้าหกสี่ รูปทรงเหรียญก็เป็นเหรียญรูปไข่พิมพ์เต็งองค์ข้างหลังก็จะเป็นเสือนะครับ นี่ รุ่นนี้ก็มีมากมายหลากหลายเนื้อมันจะเป็นเนื้อ โอ้โห สอง เค สาม เค นะเนี่ย อันนี้ สาม เค พื้นเงิน สาม เค พื้นหน้าก็สวย แล้วก็มีเนื้ออัปปาก้าอีกครับนี่ โอ้โห อันนี้อัปปาก้านะโอ้ยไม่ใช่นี่อุ้ยอัปปาก้าเหรอโอ้อัปปาก้าหน้ากาก สอง เค ครับสุดยอดมิล่า โอ้โหแล้วก็มีพวกเนื้อนี่โอ้โหอันนี้เนื้ออะไรครับ นี่อันนี้เนื้อโอ้โหหน้ากากเงินนะทองทิพย์ซาตินหน้ากากชุบเงินโอ้โหงานหน้ากากเงินเพียบเลยเดี๋ยวไปดูจำนวนการจัดสร้างกันก่อนเหรียญที่สวยเยอะจริงๆนะสำหรับรุ่นนี้ครับน่าสะสมบูชาจมูกโด่งเฟี้ยวเลยครับจำนวนการจัดสร้างรุ่นนี้อยู่ประมาณที่สี่ร้อยลังนะครับมาดูใบรายการกันเลยครับสี่ร้อยลังราคาจองตอนนั้นอยู่ที่สองร้อยบาทครับ รุ่นนี้ก็หนึ่งลังการันตีนะเงินสองเหรียญนวะสองเหรียญนะครับ นี่หนึ่งลังก็จะส่วนใหญ่ก็มีเนื้อเงินลงยาฟ้าแล้วก็มีนวะนวะนี่กับนวะกับเนื้อฉนวนก็เนื้อฉนวนจะสีอ่อนกว่าเล็กน้อยนะครับแต่ทั้งคู่ก็จะมีหน้ากากนะครับนวะก็จะเป็นหน้ากากเงินลงยาฟ้านะส่วนหมายฉนวนก็มีนะฉนวนหน้ากากเงินลงยาฟ้าเห็นไหมรายการที่เก้ากับรายการที่หกนี่ต้องแยกให้ดีนะจำนวนการจะสร้างน้อยเหมือนกันครับสองร้อย แปดสิบเก้าเหรียญเหมือนกัน โอ้โหสร้างน้อยเหมือนกันเลยนะเนี่ย แล้วก็มีเนื้อต่างๆเนาะเนื้ออัปปาก้านะครับเนื้อตะกัวเนื้อสตะโลหะสตะโลหะแล้วก็มีตัวอย่างนี่คือสตะโลหะครับสตะโลหะหน้ากากทองทิพย์ซาตินนี่ แล้วก็มีเนื้ออะไรอีกครับมีเนื้ออะไรอีก เนื้อทองแดงผิวไฟเนาะ ทองแดงลมดำหน้ากาก สอง เค มีไหมมีไหมโอ้โหมีพอดีเลยนี่ ทองแดงลมดำหน้ากาก สอง เค ครับนี่ รุ่นนี้ต่อคำว่าเฮงด้านบนนะอ่ะไปดูรายละเอียดการเหรียญกันดีกว่าครับ เนื้อ สาม เค ที่ผมมีตัวอย่างก็มี สาม เค พื้นเงินพื้นนาคที่ดูกันไปเมื่อกี้นี้ครับนี่ รูปแบบเหรียญก็ค่อนข้างจะสวยเลยนะครับนี่ซูมให้ดู เห็นชัดๆความสวยครับ นี่อันนี้งาน สอง เค นะครับต่อโค้ดเฮงเหมือนกันนี่ครับต่อโค้ด เฮงอยู่ด้านบนเห็นไหมครับนี่เฮงต่อโค้ดเฮงตรงนี้นะครับนี่ อันนี้ก็พื้นนาคนะครับ โอ้โหกระแสเหรียญก็ถือว่าโอเคนะต่อไปครับเป็นงาน สอง เค นี่ดูอีกครั้งหนึ่งงานโอ้โห สอง เค นึกว่างานหน้ากากทองคำโอ้ย โอ้โห สอง เค ก็ต่อโค้ดเฮงด้านบนเหมือนกันนี่ อันนี้คืองาน สอง เค ครับก็สวยไปอีกแบบนะครับต่อไปครับอัปปาก้าครับหน้ากาก สอง เค นี่ครับลงยาพื้นเขียว สร้างน้อยนะพวกงานหน้ากากถ้าเป็นรุ่นนี้สร้างน้อยนะครับใครเก็บว่าเก็บงานหน้ากากชุบเงินหน้ากากเงินให้ดีแล้วกันสร้างไม่เยอะนะครับนี่ ต่อไปก็เป็นเนื้อนี่ครับที่ดูไปแล้วก็เป็นเนื้ออะไรครับนี่โอ้โหทองทิพย์ซาติน ต่อโคตรเห็นด้านบนเหมือนกันทองทิพย์ซาตินครับหน้ากากอันนี้ทองทิพย์ซาตินจะเป็นหน้ากากชุบเงินนะครับลงยาพื้นน้ำเงินนี่นี่นี่ชุบเงินนะครับแต่ถ้าเป็นเนื้อมหาชนวนเนี่ยมหาชนวนจะเป็นหน้ากากเงินนี่ มหาชนวนเนาะลงยาพื้นฟ้าหน้ากากเงินนะครับนี่หน้ากากเงินกับหน้ากากชุบเนาะ นี่หน้ากากเงินนะครับ มหาชนวนใช่ไหมสีจะออกแบบ สีออกแบบ จืดๆนิดนึงนี่โอ้โหนี่นี่อันนี้หน้ากาก สอง เค ครับมหาชนวนเหมือนกันหน้ากาก สอง เค เป็นไงล่ะลงยาพื้นเขียว แล้วต่อไปก็นี่ครับ นี่ครับเอ้ยไงล่ะ อันนี้ที่เราดูไปถ้าเป็นองค์บ้านนี้นี่ครับนี่ครับเป็นเนื้อมหาชนวนนะครับ เนื้อมหาชนวนหน้ากากเงินนี่อันนี้ก็เนื้อทองแดงรมดำหน้ากาก สอง เค เห็นไหมครับโอ้โหงานหน้ากากทำได้สวยนะรุ่นนี้นะครับต่อโคตรเฮงตำแหน่งเดียวกันหมดเลยเห็นไหมครับแต่สีผิวเห็นไหมทองแดงรมดำกับเนื้อมหาชนวนนะครับ แล้วก็นี่เมื่อกี้เราดูไปแล้วนี่ครับสัตตะ หน้ากากโอ้โหหน้ากากดูหน้ากากเขาดิทองทิพย์ซาตินเอ้ยทองแดงซาตินนะเนี่ยแล้วก็มีรายการรุ่นเนื้อจะกล่องหมายเลขเก้าอย่างนี้ท่านนี้รายการแจกในพิธีรายกล่องรายการหมายเลขสิบสามแจกในพิธีก็เป็นเนื้อทองแดงซาตินตอกแปดรอบโอ้โหตอกแปดรอบครับ ตอกแปดรอบนี่ข้างหลังก็เป็นเสือตอกโค้ดเฮงตอกโค้ดแจกครับ นี่รุ่นนี้ใครเช่าหาบูชาก็ ผมว่าสามารถเช่าหาบูชาได้เป็นอีกหนึ่งเหรียญสวยของ หลวงพ่อพัดบุญญากาโมกับทีมงานพี่ป้อมสกลเลยนะครับใครสนใจมูหาบูชาก็สามารถเช่าหาบูชาได้ผมเอาเหรียญในโชว์ดีสวยๆทั้งนั้นสวยทุกเหรียญเลยเนาะเอาลงยาเขียวเหนียวซับแล้วกันโอ้โห วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยใครสนใจบูชาวัตถุมงคลก็ติดต่อที่ เฟซเอ็มสายบุญได้เลยสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ